จะกัดทำไมส้มลิ้ม ดูกัดจนหมดแล้วขาดหมดแล้ว โอ้ กัดจังนะ ดู ส้มลิ้ม กัดผ้าห่ม ของลุงเบิ้มพังหมดแล้ว ยกให้ผืนหนึ่ง จะกัดทำไมส้มลิ้ม ชอบกัดผ้าห่มเหรอ กัดใจเอา เอา เอา กัดเข้าไป ดู ดูหมดพังหมดเลย ขาดกระจุยกระจาย มาส้มลิ้มนี่ กัดเข้าไป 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 กัดเข้าไปส้มลิ้มนั่น นั่น ขาดหมดแล้ว ส้มลิ้มกัดผ้าห่มลุงเบิ้มขาดหมดแล้ว กัดไม่เลิกเลย นะ กัดเข้า ส้มลิ้ม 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 กัดทำไมชอบกัดเหรอส้มลิ้ม อาหารไม่ส้มลิ้ม ส้มลิ้ม ส้มลิ้มเลิกกัดได้แล้วส้มลิ้ม ส้มลิ้มเลิกกัดได้แล้ว ดู เอาเข้าไปส้มลิ้ม จะเลิกจะกัดทำไมกัดขาดหมดแล้วส้มลิ้มพอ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  พอแล้วส้มลิ้มมานี่เร็วมา มานี่ส้มลิ้ม มาเร็วนี่นี่มานี่เร็ว มาเร็วส้มลิ้มมา มานี่เร็วเร็วส้มลิ้ม มาเซ่เร็ว ดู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 ส้มลิ้มเอาพอแล้วส้มลิ้ม